พอมาเจริญอนาปาแล้วจิตฟุง้งโยมก็ลำคาญอุ้ยจิตฉันฟุ้งเนี่ยสงสัยฉันเนี่ยบาปกรรมเยอะคงทําไม่ได้ก็ไปคิดอตินิปาตะคือสําคัญตนว่าเลวอย่าไปคิดแบบนั้นแค่คิดคือโยมก็ไม่ได้ทําแต่โยมต้องคิดว่าเราทําได้อยู่ในวิสัยที่มนุษย์จะทําได้มันไม่มีใครหลอกมัดนั่งรู้ลมหายใจแล้วมันไม่ฟุง้งมันฟุ้งทั้งนั้นแหละคนที่เป็นพระอาหลันมาก็ฟุ้งมาก่อนพระพุทธเจ้าก็ฟุ้งมาก่อน ท่านจึงบัญญัติว่าจิตนี้เป็นละหุปริวัตตังเพราะท่านรู้นี่จิตมันฟุ้งเนี่ยมันฟุ้งเยอะเนี่แต่ท่านไม่ไปเป็นตัวจิตท่านกําลังดูว่าจิตไม่ใช่ของท่านจิตไม่ใช่ของเราท่านอุปมาจิตเหมือนลิงลิงมันจับกิ่งไม้นั้นปล่อยกิ่งนี้จับกิ่งนั้นปล่อยกิ่งนี้เราก็อย่าไปเป็นมันสิเราดูมันเฉยเฉย จิตที่ฟุ้งก็ไม่ใช่ของเราแต่เรากําลังฝึกมันสร้างนิสัยใหม่ให้มันให้มันเนี่ยพอใจอยู่กับอารมณ์อันเดียว